สวัสดีค่ะ
เอาไปปกหยัง
ดิฉันเมียผู้ใหญ่นิ่มนะคะ
จ้า
ก็ได้มามอบเงินให้ยายลองแล้วนะคะ
ให้ จากใครคะ
อันนี้ก็จาก FC เยอรมนีนะคะ คุณป้าต้อย
อ๋อ
แสงทองค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณเขาเลย
ขอขอบคุณคุณป้าต้อยแสงทองเดิมที่ว่าอันนำ อันสะพานบุญมาให้ยายคือว่าเมียผู้ใหญ่นิ่ม มาให้ยายยายก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ครอบครัวของคุณป้าต้อยจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ
ค่ะ คุณยายลองก็ได้อวยพรแล้วนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กรุณา ให้ความอบอุ่นแก่เรานะคะ แล้วก็
อ่า
ช่วยอุดหนุนค่ะกับข้าวให้ช่อง YouTube หรือว่าให้ช่างพญานาคนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อ่า
FC ทุกท่านใจดีมากเลยค่ะ
ค่ะ เอาสักคลิปเจ้า
คลิปเดียวก็พอละค่ะ
อันชั่วโมงอันนาทีเดียวนะ
ยังไม่พอค่ะตอนนี้เอายายลองก็พูดไปหน่อย
เขาต้องให้5ขึ้นไป
อ้าว
อาเจ้าสิถามยังกระถามหรอมา โอเค
เรา
ถ่ายมาเลย
มันได้5 นาทีใช่ไหมล่ะ
อ๋อยายลองรู้สึกยังไงตอนนี้
โอ้ตัวปิดอันนั้นไง
ปิดอะไรคะ
ป้าติดเหลืองแล้วมัน คันก็ลืม
มันไม่เห็นมา
ใกล้ๆหันเป็นอย่างที่บ่ได้ยินเออ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินของหนูนะ
นั่นก็ครับ
ฮะน่ะก็ นั่นอยู่
ยายลองสวยมากเลยนะคะวันนี้ รู้สึกยังไงคะตอนนี้
อันนี้มัน รู้สึกก็
จะ
ดีใจ
อ๋อสบายใจอยู่เนาะดีใจเนาะคะที่ได้รับ
สบาย ดีใจอยู่เพราะว่า
FC คิดถึงนะคะ
เราก็จะได้มา ซื้อของกับข้าวเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ ยายก็ขอให้ FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทยนี่แหละให้พากันเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่นิ่มเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
จะได้พัฒนาหมู่บ้านค่ะ จะได้เป็นผู้ใหญ่อันคนดีกับเขาแน่ ไม่ต้องให้ใครมาดราม่าสมัยก่อนนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณยายลอง
เลิกแล้วก็แล้วต่อกันเนาะ
ค่ะ
นับตั้งแต่นี้ไปเราก็นับใหม่เนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปอันนี้ให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มมากมายเด้อคนเฮานะอย่าไปด่าเพื่อนหลายเด้อ ด่าเพื่อนไหนบ่ได้ได้ผู้ใหญ่นิ่มกับหลานข่อยได้บ่แม่นหลานคนอื่นได้
บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าเขามีความสุขก็ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ไม่
คุณประลอง
เราไม่ผิดไม่ให้ด่าเด็ดขาดค่อยไม่เลย
<laughs>
ก็ขอให้ผู้ใหญ่นิ่มและอันเมียผู้ใหญ่นิ่มน่ะจงรักษาความดีในจุดนี้จงนำพาให้ไทยบ้านกกอกไปสู่ความเจริญและก้าวหน้า ให้คนทั่วประเทศทั่วโลกมาได้เบิ่งได้บ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
ให้มาเที่ยวบ้านเฮานะพูดถึงนะ
จ้า
ยายก็มีส่วนร่วมในจุดนี้ยายก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่นิ่มเสมอมา ไม่เคยว่าถึงจะไม่อะไรยายก็ ไม่เคยว่าให้เขาดอกเดี๋ยวเขาก็คิดเองได้ คนเราทุกคนมันก็ ขนาดมือก็ยังไม่เท่ากันเนาะ
ค่ะ
ยังมือสั่นมือยาวอยู่ <laughs> นิ้วสั้นนิ้วยาวอยู่น่ะนะแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่นิ่มนะเด้ออย่าลืมได้มีอะไรก็ช่วยผู้ใหญ่นิ่มแนะนำผู้ใหญ่นิ่มด้วย เพราะว่าเพื่อนก็เลี้ยงลูกตั้ง3 คน ลูกก็ผู้ชายทั้งหมดนะ
ใครก็ยังไม่เคยทำเพิ่ง
ค่ะ
ใครๆ
มา
ฐานะเขาก็ยังไม่ค่อยดีหรอกได้กินเงินเดือนแหละไม่ได้แหล่นั่นเท่านั้นแหละ
ทำ ยังไม่รู้เรื่องหรอก
เขาก็ทำตามหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านมา10
เงินเดือนก็ไม่พอหรอก
กว่าปีแล้วเนาะ
มันก็เลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
10 กว่าปี10 กว่าปีแล้วแต่ยังไม่มีใครเอาออกสักเถื่อ <laughs> เพราะว่าความดีของเพื่อน
<laughs>
นิสัยผู้ใหญ่นิ่มก็คล้ายๆข้อนี้แหละไม่เกินไม่มันไม่มากไม่น้อยก็เหมือนนิสัยยายนี่แหละเพราะว่า สายเลือดเดียวกันมันก็ต้องคล้ายๆกัน เวลามันอยากพูดก็พูดเวลามันไม่พูดมันก็ไม่พูดนะแต่ถ้าเวลามันพูดมันก็ปกปกคือกันได้ คือกันกับยายนี่นะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เวลามันพูดอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณยายลองมากเลยนะคะ
จ้า
ที่เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะคะ
จ้าเป็นกำลังใจให้เราต้องนำประชาชนไป ให้มันเจริญรุ่งเรืองได้ไม่ใช่ล่าหลังได้
ค่ะ และก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะคะ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
จ้า